แล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่เมืองหลงชมการแสดงกันต่อนะฮะฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ พระเอกคอนเสิร์ตน้องเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุน น้องเจี๊ยบน้ำเพชรพรทวีครับมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ชมการแสดงกันต่อนะฮะ
พระไทยทอดทอน องค์อมรเทพ ความทุกข์ที่เก็บ เต็มกลั้น ก็เรื่องของน้อง ทั้งสองนั้น ยังขาดคู่ขวัญ สอดคล้อง
องค์ราชธิดา รัฐายาทธิดากษัตริย์สูงศักดิ์ เชษฐาปราณีอารีรักษ์ หญิงเป็นสุขนัก บุญสนอง
มีบ้างไหมเล่า ที่น้องสาวจะรัก พี่จะได้
คนรักกันเหรอเพคะ
สมัครมั่นหมาย เอามาเป็นคู่จองเจ้าของหัวใจ มีไหมอยู่ใน เล่าน้อง มีบ้างไหมเรา นี่พี่เจ้าอยากรู้จะได้มานะเป็นคู่ ครอบครอง
ถวายบังคมไหมคะเสด็จพี่
เจริญสุขเถิด
เสด็จพี่ก็รู้ หม่อมฉันเนี่ยไม่เคยชายตามองชายที่ไหนเลยเพคะ
ก็นั่นน่ะสิ นี่แหละทำให้พี่ปวดหัว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะทั้งสองพระองค์
ขอบใจมาก
หม่อมฉันกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ขออนุญาต
อาจจะคุยกับกูไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคุย
จะคุยไหม
ขอบพระคุณนะคะ
เอาตังค์ก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับข้างล่างข้างล่าง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมที่มีมอบให้กับศิลปินของบ้านพรทวีขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะ
กำลังใจที่ดีนะครับผมก็มอบให้กับศิลปินได้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลย ที่ยังรักยังเมตตายังสงสาร ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เบิร์ดมาได้รางวัลแล้วมานั่งเลยเดี๋ยวกูจะปาเป้า
ฮะ ไม่ใช่
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวถือไปส่งครับผม ไม่ต้องห่วงเลยครับผมขอบพระคุณแม่ๆด้วยแฟนคลับน้องเบิร์ดคมคายนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับผม ครับผม
หม่อมฉันถวายบังคมเสด็จพี่เพคะ
องค์หญิงมณฑาทิพย์เสด็จกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากฝันดีฝันเด่น เนื่องจากที่พี่เนี่ยเรียกให้ทุกคนมาเข้าเฝ้าเวลาเนี้ยเนื่องจากพี่มีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับน้องแต่รับรางวัล
พระองค์มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาหม่อมฉันได้พระเจ้าค่ะ
นี่จะฝันดีฝันเด่น
ครับ
เผอิญว่าเราเนี่ยกำลังจะไปรับรางวัลก่อน พ่อ
พ่อ
ไปรับรางวัลวอนรับรางวัลก่อน
รับรางวัลจ้า
ครับแม่
ว่ามึงจะแดกอะไร
แม่ แม่ไม่บอกหนูว่าแม่มาเนี่ยหนูก็คิดถึงแม่เนี่ย แล้วมาไกลด้วยเนี่ย
โอ้มาไกลซะด้วย
มาจากนครชัยศรีนครปฐมมาเนี่ย
ขอบคุณมาก
แม่ขอบคุณมากนะหอมแก้มทีดิแม่ แม่ขอบคุณมากมาไกลด้วยขอบคุณให้ร่ำให้รวยนะแม่
คุณเยอะ ขอบคุณครับ เดินทางกลับปลอดภัยนะแม่น้ำ
ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะแม่
เลือดเหนื่อยโถแม่คุณ
ขอบพระคุณแม่
บอกรีบเหนื่อย
ครับผมพ่อรับทางนู้นแล้วไปรับทางนู้นด้วย น่ารักเหลือเกินคนที่นี่แม่อย่าเพิ่งให้วันนี้หมดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาไม่มีให้กันนะแม่ ขอบพระคุณครับผมอ๋อน้องวอนเหรอพ่อเขา
ใครอะ
ให้น้องวอน
อ๋อ แล้วมึงดันให้กูมาทำไมวะ
ขอบพระคุณมากเลย แกได้ตังค์เอาอันนี้มาแลกกันดิ
ไม่เอาหรอกวอน กูไม่ใช่คนโง่
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะครับผม
เจ็บรางวัลด้วย
รางวัลด้วยน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบโอ้โห รางวัลดีไว้พ่อ
เราหยุดกันไป3 วัน
อ๋อ
ครับ
วันนี้ก็เลยเป็นวันแรกที่ได้ทำการแสดง
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
แฟนๆเลยมา
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ กูไม่กินของมึงแล้วของกูได้แล้ว
ไอ้ขี้ขโมย
รู้ไหมว่าทำไมเขาหยุดตั้ง3 คืนนะพี่เบิร์ต
ทำไมเรา
เพราะว่าพรเทพเนี่ยเห็นว่าลิเกพรเทพวีมีงานทุกวันทุกวันทุกวันเลย
ใช่
เขาก็รักลูกน้องไงกลัวลูกน้องจะเหนื่อยก็เลยให้ลูกน้องพักผ่อนสัก3
อ๋อเหรอ
วันจริงๆอันนี้พรเทพเขาบอกมาเลย
ว่า
เขาบอกว่ารักลูกน้องกลัวลูกน้องจะเหนื่อยให้ลูกน้องพักก่อน3 วัน
ไม่ใช่แล้วไอ้โง่
เอาไม่ใช่แล้วไหมอ่ะ
มันมีคนหา
เราบอกว่าให้ลูกน้องพักที่พ่อ
เผอิญว่า
มีประสงค์อะไรพะยะค่ะ
เรามีคู่มั่นคู่หมายอยู่ต่างเมือง
มีกุมารอีกแล้ว
ก็มั่นนะสิเดี๋ยวจะต้อง
เดี๋ยวมั่นเดี๋ยวมีกุมารเดี๋ยวมีเมียนี่เลอะเทอะ
รู้ดีแกเนี่ย มีคู่มั่นคู่หมายต่างเมืองเราจะต้องไปแต่งงานแล้วก็ต้องไปเป็นกษัตริย์ของเมืองนั้น
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
แผ่นดินของเราก็จะไร้ด้วยกษัตริย์เพราะว่าแผ่นดินของเรามี ผู้หญิงอยู่ทั้งนั้นเลย
แล้วทำยังไงพระเจ้าค่ะ
น้องสาวเคยเล็งใครไว้มั่งไหม ฮะ มีคนรักกันหรือยัง
แสดงว่าจะให้องค์หญิงนะแต่งงาน
ใช่จะได้มาเป็นกษัตริย์แทนเรา
อ๋อพระองค์จะไม่อยู่แล้ว
ใช่
อ้าวองค์หญิงมีไหม
มณฑาทิพย์เป็นไงลูก
หม่อมฉันน่ะเหรอเพคะหม่อมฉัน หม่อมฉันไปร่ำเรียนวิชากับแม่ชีมา หม่อมฉันยังไม่ใฝ่เรื่องความรักหรอกเพคะ
พี่เข้าใจในจุดประสงค์ของน้องเข้าใจในตัวตนของน้องดีโอเคไม่เป็นไรยังไงล่ะแม่คุณฮะ
เสด็จพี่ก็หม่อมฉันบอกแล้วว่า
หนู มีเล็งใครไว้ไหมในเมืองเนี่ยฮะ
ก็มีบ้างเพคะ
เอ้ยมีด้วยเหรอ
อยู่
เป็นทหารใช่ไหม
แถวแถวนี้เลยเพคะ
แถวแถวนี้
เล็งเลย
แต่ไม่รู้ว่า
ไอ้บอล
หนุ่มๆหรือมีอายุ
ก็ชอบคนมีอายุเพคะ
คนมีอายุต้องกูเลยบอล
แกรู้ได้ไงว่าต้องเป็นแกแกรู้ได้ไง
ไอ้เวรทั้งคณะนี่กูแก่เขาหมดเนี่ย
ชอบคนมีอายุเหรอ
ใช่
อีก 3-4 วันต้องเตรียมเงินไว้ 2-3 แสนเลยนะ
ทำไมแล้ว
ค่าอะไร
หาเมนลอยให้เขาไง
จะได้สวยงาม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหม่อมฉันหรือเปล่าก็เลยยังไม่มีความรักเลยเพคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันฝันดีฝันเด่น
พระเจ้าค่ะ
เราจะทำยังไงดีเล่าในเมื่อน้องสาวเรายังหาคู่ครองไม่ได้เลย
เอาอย่างนี้ที่เบค่ะแบบรจนาเสี่ยงพวงมาลัยแต่เราจะเสี่ยงพวงมาลัยนะลมมันไม่มีก็คงไม่ปลิวไปไกลหรือจะเงาะไม่มีเอาอย่างนี้เสี่ยงม้าแก้วอุปการที่เบค่ะให้องค์หญิงปล่อยม้าแก้วอุปการไปใครจับม้าได้คนนั้นคือเนื้อคู่ขององค์หญิงดีไหมพระเจ้าค่ะ
ดีดีเลยดีเลยถ้าอย่างนั้นไปเอาม้ามา
ครับ
พระเจ้าค่ะ
ไปเอาม้าไปเอาม้า
ไปเอาม้า
โอเค
ดีเลย เปรียบเสมือนกับรจนา เสี่ยงพวงมาลัย
ใช่
ได้เจ้าเงาะ ก็ถือว่าโห
ใครจับม้าได้คนนั้นเป็นเนื้อคู่ขององค์หญิง
ถอด ถือว่าเป็นเนื้อคู่เป็นบุญสัมพันธ์แล้วกันนะน้องนะ
เฮ้ยไหนละมึงล็อกแรกยังไงเนี่ยไอ้วอน
เอาม้ามายัง
พ่
อะไร
อมานี่
อะไร
มานี่แล้ว
ทำไม
คนรักเรามีคนเกลียดเรามีพ่อ เหลือไม่ถึงเม็ดแล้วเหลือสองขา
เดี๋ยวตบคว่ำเลย
เอา
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรทำไมอ่ะ
เล่นของไม่ดี
เอา
พอเทพก็สั่งไม่ให้เล่นมุกนี้
มุกนี้ไม่เอาเอาม้าไปทิ้ง
เอา อย่า
เอาไปทิ้ง
เอาไหมพ่อ
อะไรอีกแล้ว
เสียดาย ใครเนี่ย
เฮ้ย
จับตัวประกัน
ไม่ได้ม้า
กินไปปุ๊บออกฤทธิ์ปั๊บเลย
อะไรเนี่ยฮะ
คือ
ไม่ใช่ม้าแบบนี้
เอาแล้วจะรู้ไหมหมาแบบไหน
ม้าเป็นๆม้าไอ้ขี่อะ
เอาจะรู้ไหมล่ะ
โอ้โถไป
อะไรพ่อ
เอาม้า
ไปเอาม้า
ไปเอาม้ามา
พ่อ เขาจะหาว่าหนูจังไรเปล่า
ทำไมอ่ะ
ม้ามันสูงนะมันจะไม่ถึงแล้วนะพ่อ
กูให้บ้าไปแล้ว
ไปเอาม้า
ครับ อ๋อจุกรูจุกรู กุ๊ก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  มาเด้ มึงอ่ะ
บทบาทการแสดงจากพระเอกหวานใจน้องไนท์เฉลิมเกียรติระหว่างเป็นม้าแก้วอุปการครับท่านผู้ชมครับ
สวยงามมากพระเจ้าค่ะ
สวยงามมากเลย
ปลุกมาได้ หัวใจแทบดับ มากำลัง นอนหลับ ทับ
กับกูมั้ง
กำลังฝันดี กันเสียด้วยฝันถึงคนสวย ไม่เสียง
สวยมาก
เจ้ามาตัวใหม่หัวใจคิดมากเพราะมันก็อยาก มีเมีย
จะรีบไปไหนเดี๋ยวค่อยมี อายุเพิ่ง19เอง
เห็นไหมพี่ค่ะ ม้าตัวนี้ม้าแก้วอุปการมีความสวยงามมาก
สวยดิ
น่ารักจริงๆเจ้าประคุณเอ้ย
ไอ้บ้า
เนี่ย
จะทำอะไรเนี่ย จะทำอะไรเนี่ย
มึงต้องให้กูแล้วล่ะไอ้บอล
ทำไมล่ะ
กูกินป่น
โอ้ไม่เก็บแล้ว
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบศิลปินครับ
เดี๋ยวไว้ก่อนกูไม่ได้ตั้งใจ ม้าตัวเนี้ยหม่อมฉันเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็ก
แม่มาให้
เหรอ
เล็กๆเลยพี่ค่ะ
ถุงอะ
เออดีมากแล้วเราเอาเลี้ยงมาก็ต้องแล้วจะคุย
รู้ว่าถ้าจะรู้ภาษาคนเลยพี่ค่ะ
แทบจะรู้ภาษาคนเลย
เดี๋ยว จะสาธิตให้ดูพี่ค่ะ
สาธิตให้เราดู
น้องไนท์รับรางวัลเลยเนี่ยผมมาเป็นพี่ชายน้องไนท์เลยนะเนี่ยรักน้องมาก
มึงอย่าเสือกเข้าไปเลย
มันไม่
กูเป็นพ่อกูยังไม่เข้าเลย
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมที่มอบให้กับน้องไนท์เฉลิมเกียรตินะครับผมศิลปินของบ้านพรทวีอีกหนึ่งท่านนะครับผมให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะครับผม
มึงให้พรหรือมึงสวดสังหะวะ
โหสวยมากเลยพ่อ
เนี่ยถ้าจะพูดรู้ภาษาคนเลยหม่อมฉันจะพูดอะไรก็จะถามให้ฟังไปยังค่ะ
ลองถามเลย
ถามให้หน่อย
พอมาทางนี้แป๊บ
มางี้ดิ
มากลางๆคนจะได้เห็นว่าสวยงามขนาดไหน มาดูรูปร่างฉันสิเหมือนใครไหมเนี่ยเหมือนใครไหม เหมือนเจมส์จิไหม เหมือนณเดชน์ไหมเหมือนหมากปรินไหม
ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือน
โอ้แล้วเหมือนใครล่ะ โอ้โหเหี่ยวยังเหี้ย
ใครครับผม หมาอ๋อหมา
มา
รู้งี้กูเต้นหมาจะก็ดีแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อแม่ครัวเหรอเนี่ย
อ๋อขอบคุณยายพวงครับ
แม่ครัวแม่ครัวสุดยอดเลยต้มยำแม่ครัวอร่อยมากเลยแม่
เราไม่รู้ว่าแม่ครัวที่นี่ชอบม้า แล้วพอม้าอยากกินอะไรเหรอ
อยากกินอะไร
ต้มข่าไก่
ไม่กิน
ไม่กิน แล้วก็ต้มจืด
ต้มจืดไม่กิน
หรือว่าทองหยิบฝอยทอง
ไม่เอา
ลอดช่องสิงคโปร์ เม็ดขนุน แล้วม้าจะกินอะไร กูก็หากินอยู่เนี่ย
ไปเดินซื้อที่เผื่อมีเสียบไม้ขาย
เอางี้พอม้ามาจากไหน อ๋อมาจากสังฮี
อ๋อตังฮี
แล้วมายังไง อ๋อขึ้นแท็กซี่
ขึ้นแท็กซี่มาเลยนะเนี่ย
แล้วม้าจะไปไหน อ๋อจะไปสระบุรี
จะไปสระบุรี
จะไปทำไม ว้าวจะไปเที่ยวเกาหลี
ว้า แกบ้าหรือเปล่า
ซื้อกะหรี่ปั๊บ
ทำไมอ่ะ
ซื้อกะหรี่ปั๊บสระบุรี
กะหรี่ปั๊บอ่ะสิ พระองค์พระยาค่ะ
เออ
คือม้าตัวเนี้ยเป็นม้าที่แสนรู้
เออ
แล้วก็เชื่องมากนะ
เออ
แล้วก็ทั้งสวยทั้งงาม
เออ
จะไปทางไหนคนก็ชอบคนก็มอง หีแม่งเจ๊
เฮ้ย จะไปด่าเขาทำไมเล่า
ชิบหายกูก็จะพูดกับเจ้าฮี
มันเป็นภาษาของม้าเขา
มาไง
เอาม้านี่เขาร้องฮีฮีแพะนี่เขาร้องแบะแบะอะ
ฮะฮะ
ทั้งม้าทั้งแพะเขาร้อง
ร้องได้ด้วย
นั่นแน่นั่นแน่
แล้วจะเจอแพะก่อนม้าเรา
ร้องไงพ่อ
ไม่ร้องแบะ
มา
แบะ
หยาบคาย
กูไม่ได้พูดนะเขาพูดเองอะแล้วจะเอาไงพี่ค่ะ
เอาอย่างถ้าหากเราปล่อยม้าไปเฉยๆรังแต่คนจะไม่เข้าใจว่าม้าตัวนี้มีความสำคัญยังไงถ้าอย่างนั้น
จ้ะ
เตรียมสารมา เดี๋ยวจะเขียนสารติดม้าไป อ้าวไอ้วอน
พระเจ้าค่ะ
มึงเตรียมมาไวแท้วะ
ก็เตรียมมาแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วมึงรู้ไงว่าต้องมีสารเนี่ย
ไม่สี่คืนที่แล้วก็เล่นพ่อจำได้
เหรอ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย
กูบอกแล้วเทศอย่าเล่นบ่อย
เรื่องนี้จำได้หมดแล้ว
หนูหุบกระโปรงหน่อย กระโปรงมึงยังบานขนาดนี้เลยแต้ว
แกจะไปแซวน้อง
เขียนไปพันเด่น
และสวยนะเนี่ยแต้วเนี่ย
สวยยังไงสวยยังไงพ่อ
ดูสิ
ทำไมอ่ะ
นั่งหน้าหักปากห้อยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวตีเลยไปแซวน้องเขา
ไปว่านางเอกเขา
เขียนตามพระเจ้าค่ะ
เขียนไป หากแม้นว่า
หากแม้นว่า หากแม้น หากแม้นว่า พ่อ
อะไรกัน
หากเขียนยังไง
ดัดถีบ
อ้าวหนูไม่รู้อ่ะ
มึงนี่ยังไงเรียนหนังสือก็เรียนมึงเขียนไม่เป็นไง
ก็พูดเบาๆสิ
มึงโง่อะไรนักหนาเนี่ย
อายเขาเนี่ย
อายก็ให้อายไปเลยไอ้หน้าด้าน
หากเขียนยังไงก็บอกมาสิ
เขียนง่ายๆหากเนี่ยเขียนง่ายๆหอสระอีหาก
เขียนยังไง เขียนยังไง ใช่ป่ะพ่อ
ใช่กูเรียนมา
หออะหะ
ใช่ไหมแต้ว ใช่แต้วยังบอกใช่
หอหอ หออะหะหออีหิหออีหากเออใช่หออีหากหากชายหนึ่งชายใด
หากชายหนึ่งชายใด
พระเจ้าค่ะ
จับม้าแก้วอุปการได้
จับม้าแก้วอุปการตัวนี้ได้
เราจะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนคร
เราจะมอบเมืองสองกักพระนคร
เฮ้ย กึ่งครึ่งพระนคร
สองกักพระนคร
ครึ่งพระนคร
สองกักยังไง
เอ้าสองกักไม่ครึ่งหนึ่งไงล่ะขวดหนึ่งมีสี่กักสองกักก็ครึ่งไหมล่ะเอาไงเนี่ยอย่าเถียงนี่บ้านเก่าใช้ขายของ
โอ้บ้านมันขายเหล้า
ใครของเจ้า
พ่อมันถึงได้เมาตาย
อันนี้ไม่ต้องพูด
มอบเมืองสองกักพระนคร
มอบเมืองสองกักพระนคร
ทองเท่าลูกฟักหนักเท่าลูกแฟงแดงเท่าลูกนาย
ทองเท่าลูกฟักหนักเท่าลูกแฟงแดง
เฮ้ยเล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 ย
เลยไม่ต้องห่วงพระองค์ท่าน
ทำไม
ตะล่อมได้ แน่ยังมีส่งเจ้าตบมืออยู่ แสดงว่ายังหาอยู่
พร้อมพระคณิษฐารุ่งทิพย์
พร้อมพระคณิษฐาของฉันลุงทิพย์
ให้เป็นคู่แต่งงาน
ให้เป็นคู่แต่งงาน
ลงนาม
ลงนาม
องค์อมรเทพ
องค์อมรเทพถาวรสุดหล่อผู้เขียน
ลงไปด้วยสิ
ว่า
พรพยนต์เป็นพยาน
แกจะต้องต่อข้าตลอดเลยเป็นอะไรเนี่ย
แล้วติดไว้
ติดที่ม้า
ที่ม้า
องค์หญิงถือไว้ก่อนฝาก่อนโอ้โหกำแม่ง กำน่าเกลียดแล้วกันองค์หญิง
องค์หญิงแหมกำและเพ่งซะด้วย
องค์หญิงไม่ใช่คนดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพลงไทยยังไม่รู้เรื่องจะฟังเพลงฝรั่ง
ของชอบเลย
ไม่ต้องเต้น บ้าหรือเปล่า
ติดไว้ติดคอ
มาเนี่ย
ใครจับได้อ่านจดหมายจะได้รู้ว่าเป็นผู้มีบุญ
แล้วเสียงสัตว์อธิษฐานได้ พ่อยิงหนูไหมเนี่ย
ไม่ใช่มึง
ใครอะ
องค์หญิง
ก็ไม่รู้
เขาเสี่ยงสัตว์นะองค์หญิงไม่ใช่มึง
ก็บอกดี
ให้น้องลุงทิพย์ไปเสร็จ
ปะโท ฟังนี้ ตั้งใจให้ดีนะ
ขอเสียงสัตว์ อธิษฐาน
ก่อนหนูแม่
อธิษฐานต่อเทวา
หนูร้องเมื่อกี้
ขอให้มา ช่วยนำพา เนื้อคู่เรา
และเมื่อได้เลิกงามยามดี รุ่งทิพย์ก็เสี่ยงสันนิษฐานปล่อยม้าแก้วอุปการออกจากราชวัง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงพระผู้ใดใครจับม้าแก้วอุปการได้พระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิไหมคะ
นั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นฝันดีฝันเด่นวิ่งตามม้าไปเลยเร็ว
อ้าว พระองค์พูดและคิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
หม่อมฉันเป็นคนนั่นเป็นม้าสี่ขาหม่อมฉันสองขานี่จะวิ่งทันมันเหรอ
แล้วจะยังไงดีล่ะ
เอางี้พ่อ
เอาไง
อยากตามมาทันไหมเบิกสิ่งนี้กับพระองค์ท่านตามมาทันแน่
เบิกอะไรวะ
ขอเดชะข้าหม่อมฉันขอเบิกกรรมพระเจ้าค่ะ
เบิกกรรม
ตามทันแน่แม่
เบิกกรรมไง
เอ้าแกไม่เคยฟังคำสุภาษิตเลยเหรอ
ว่า
กรรมตามทันน่า
เหรอ
ใช่กรรมตามทัน
กรรมนะตามไม่ทันหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันมาหรอกเพราะกรรมมันไปตามไม่หนอง
แกรู้ได้ไงว่ากรรมตามสนอง
อ้าวกรรมตามสนอง
พูดทำไม
จะเอาอะไร
อะไร
ขอเบิกไอ้บอลเบิก
ขอเดชะขอเบิก chopper หนึ่งคันพระเจ้าค่ะ
อนุญาต
อยู่ในท้องพระคลัง
ทองพระกลางไปเอามาเลย
ขอเดชะพระองค์ท่านเบิกตังค์เติมน้ำมันด้วยเจ้าค่ะ
เบิกที่น้องสาวเรา
ขอตังค์เติมน้ำมันด้วย
อ่ะเนาะมีป่ะ
ขอเดชะเบิกตังค์เติมมันไม่ใช่ปะ
ในเมื่อเอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาไง
ทำแบบพรเทพ
ทำไงอ่ะ
เขียนบินมาแล้วค่อยมาเบิก
เขียนบินแล้วก็มาเบิกมึงไปบอกพรเทพด้วย
ทำไม
กู14บินแล้วยังเบิกไม่ได้เลย
ไม่รู้เว้ยเคลียร์กันเอาเอง
โดนัทกูชอบนะเก็บไว้ให้กู2 ชิ้นนะเบิร์ต